จะพาท่านผู้ชมทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ประโยชน์ต่อพืชนะคะทำให้รากพืชแข็งแรง ใบเขียวสดเร่งดอกเร่งผลทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้รวดเร็วค่ะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ และผงชูรสค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ เครื่องปั่นจะทำให้ไข่ไก่แล้วก็ เครื่องผสมที่เราผสมเข้ากันเนี่ยค่ะทำให้เขาละเอียดเร็วค่ะ ใส่ผงชูรส1ช้อนค่ะ น้ำปลาร้า1ช้อนค่ะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ เทลงใส่ถ้วยนะคะ ปริมาณน้ำจะอยู่ที่ 1.5 ลิตรค่ะ ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ หลังจากที่เราเขย่าขวดเสร็จนะคะใช้เวลาแค่ 25 วันค่ะ ก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นสี